วันนี้เวลา 9:50 นาทีที่หอวชิราวุธานุสรณ์ภายในบริเวณสำนักหอสมุดแห่งชาติเขตดุสิตกรุงเทพมหานครหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลถวายสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 24 พฤศจิกายน 2565 การนี้สมเด็จพระมหาวีระวงศ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์จำนวน 10 รูปจากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารเจริญพระพุทธมนต์และสดับปกรณ์พระรูปสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีซึ่งเป็นพระราชธิดาพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 กับพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีประสูติเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2468 และสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2554 รวมพระชนมาสา 85 ปีโดยทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนนานาประการทรงก่อตั้งหอวชิราวุธานุสรณ์เพื่อเป็นแหล่งรวบรวมค้นคว้าวิจัยและเผยแพร่ข้อมูลอันเกี่ยวเนื่องกับพระราชประวัติพระราชกรณียกิจและประวัติศาสตร์ในช่วงรัชสมัยของรัชกาลที่ 6 ได้พระราชทานกำเนิดมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาเพื่อสนับสนุนองค์กรที่เกี่ยวเนื่องในรัชกาลที่ 6 และเนื่องในพระองค์ทั้งทางด้านทุนทรัพย์องค์ความรู้และการจัดกิจกรรมต่างๆสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลประธานทุนประจำปีของมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของแต่ละองค์กรตามพระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีจำนวน 13 องค์กรมีทั้งองค์กรทางด้านการศึกษาศาสนาสาธารณสุขและสังคมสงเคราะห์